สวัสดีครับจากร้านบายพาสเบาะนะครับผมคันนี้เป็น ISUZU D-MAX นะครับผมลูกค้าเลือกเบาะคู่หน้ามือสองญี่ปุ่นเป็น NISSAN FUGA นะครับเบาะหนังแท้นะครับผมมีร่องรอยบ้างครับตามการใช้งานเบาะใหญ่นั่งสบายเน้นใช้งานดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายฟังก์ชันการใช้งานปรับคนขับคนขับสิบทิศทางนะครับเดินหน้า ถอยหลัง ตัวนี้ยกหน้าขึ้นอย่างเดียวครับบางคนชอบลองช่วงน่องครับยกสูงสูงอ่ายกได้สูงเลยนะครับอันนี้กดลง ตัวนี้เป็นปรับสูงต่ำครับยกได้สูงนะครับคนรูปร่างเล็กก็ปรับให้สูงเลย คนรูปร่างสูงกดลงให้ต่ำให้เตี้ยครับผม ปรับเอนนอนทั่วไปครับ เพิ่มเติมขึ้นมามีตัวปรับด้านหลังครับตัวนี้ยกครับผมสังเกตตรงกลางอันนี้พอง เห็นไหมครับจะค่อยๆดันขึ้นมา อ่ะนี่สุดแล้วตรงนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีมือจับสำหรับเด็กผู้สูงอายุเวลาจะขึ้นจะลงทั้งซ้ายและขวาเลยมีกระเป๋าด้านหลังให้ครับเดี๋ยวดูด้านซ้ายด้านคนนั่ง ด้านซ้ายด้านคนนั่งปรับไฟฟ้าอยู่หกทิศทางนะครับเดินหน้า ถอยหลัง เอนนอนทั่วไปครับตัวนี้รองน่องครับยืดได้หดได้ครับผม แม่บ้านชอบนะครับแปลงขาติดตั้งเราต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับไม่ได้จอดรถเสียหายรับประกันดูแลให้หลังการติดตั้งยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรีศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้าขอบคุณครับ